พูดถึงมิติการลงทุนแต่เดิมเราอาจจะนึกถึงแต่ผลกำไรหรือว่า profitability นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าในโยกโลกยุคที่เราต้องหันมามองเรื่องของความยั่งยืนหรือว่า sustainability ควบคู่ไปด้วย เรื่องการพิจารณาการลงทุนผ่านเลนส์ของ ESG จึงมีความสำคัญแต่ว่าน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ วันนี้คุยประเด็นนี้กันนะครับกับกรรมการและก็หัวหน้าฝ่ายวิจัยของบล. ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย คุณเกษมพันธ์รัตนมาลาซึ่งอยู่กับเราในสายแล้วคุณเกษมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับดรสวัสดีครับคุณเฟิร์น
สวัสดีครับคุณเกษมครับ
ค่ะ คุณเกษมคะ ถ้าพูดถึงความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของการที่เราจะสามารถประเมินหุ้นได้ผ่านเลนส์ของ ESG เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ คือประเด็นนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ ในต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งในยุโรปเนี่ยเขาเริ่มมาสิบกว่าปีแล้วเขาก็ให้ความสำคัญต่อกิจกรรมของบริษัท
อืม
ว่าจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงต่อสังคมยังไงรวมไปถึงผลกระทบในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับตัวบริษัทเอง ส่วนสหรัฐก็ตามหลังมาแล้วก็ตอนนี้กระแสนี้ก็ค่อนข้างมาแรงโดยเฉพาะยิ่งสำหรับในประเทศไทยเรานะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยสังเกตเห็นว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปช่วง Asian Financial Crisis ปี เก้าเจ็ดเก้าแปด เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย บริษัทไทยเนี่ยยังไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องแม้กระทั่ง governance เลยนะครับแต่พอหลังจาก
อืม
Asian Financial Crisis ปุ๊บเนี่ย ความสำความสำคัญเรื่อง governance เนี่ยเริ่มมาเพราะเห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแล้วก็เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะ raise fund จากนักลงทุนต่างชาติได้ แล้วพอถัดมาเรื่อยเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องของ
ค่ะ
โซเชียลเรื่องของ environment โดยเฉพาะยิ่งอย่างตอนนี้เนี่ยเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นประเด็นที่ คนไทยให้ความสนใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทไหนเนี่ย
อืม
operation ไม่ดีเนี่ยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบ อย่างมากต่อราคาหุ้นได้ยกตัวอย่างเช่น อันนี้อาจจะไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าเป็น operation ของบริษัทเช่นท่อน้ำมันในทะเลรั่วขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อชุมชนที่เขาอาจจะต้องทำมาหากินโดยการออกไปจับปลาอะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวก
อืมอืม
เรื่องของสังคมเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ governance เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า บริษัทต่างๆเนี่ยต้องให้ความสนใจเพราะว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาในประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันมีผลกระทบต่อราคาหุ้นได้ค่อนข้างมากครับ
ค่ะ อืม
ครับคุณเกษมถามเพิ่มเติมแบบนี้ต้องบอกว่ามิติ ESG เป็นมิติค่อนข้างใหม่สำหรับนักลงทุนนะครับแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
การลงทุนที่เรามองผ่านเลนส์ ESG เนี่ยน่าจะเป็นการลงทุนที่หวังผลระยะยาวความคาดหวังของนักลงทุนที่ที่ผ่านมาเขานึก
ใช่
profitability เป็นหลักพอมาลงทุนผ่านเลนส์
ใช่
ESG แล้วเขาควรจะมีความคาดหวังกับหุ้นเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็คือ การลงทุนเนี่ย คือผลกำไรเนี่ยมันต้องเติบโตอย่างมีเสถียรภาพมีความยั่งยืนนะครับคือการที่มีกำไรแต่ว่าเป็นระยะสั้นมีความผันผวนเนี่ยมันอาจก็มันก็อาจจะไม่สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาวนะยกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าอย่างสมมุติบริษัทเนี่ย หวังที่จะได้โปรเจกต์อันนึงนะครับไปติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับ
อืม
ปปงปปชมาบอกว่าเอ้ยบริษัทนี้อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับ การติดสินบนเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นพอมีข่าวอย่างนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นร่วงมาได้แบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ค่ะ
ถึงแม้นักลงทุนเนี่ยหวังว่าจะได้เห็นผลประกอบการของบริษัทที่ดีนะครับราคาหุ้นไปจะได้วิ่งได้ดีเนี่ยแต่พอมีข่าวประเภทอย่างนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้ บริษัทเนี่ยอาจจะ เข้าแบ็คลิสต์หรืออาจจะไม่สามารถที่จะประมูลงานของรัฐได้ในอนาคตเพราะฉะนั้น
อืม
การที่จะโฟกัสเรื่องของผลกับผลประกอบการผลกำไรระยะสั้นราคาหุ้นระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเทรนด์ของ นักลงทุนสมัยใหม่นะครับ
อืม
อืมค่ะทีนี้ถ้าเราพูดถึงบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะคุณเกษมก็ต้องยอมรับว่าคุยเรื่อง ESG กันมาสักระยะหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ก็เน้น governance นะคะแล้วก็มี
ใช่ครับ
อี เอส เพิ่มขึ้นมาไม่แน่ใจว่าถ้าเราดูระดับนะคะของความเข้มข้นในด้าน E ด้าน S ด้าน G บริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยมีความโดดเด่นด้านไหนแล้วก็ระดับของการที่เขาให้ความใส่ใจเรื่องนี้ในการดำเนินธุรกิจเพื่อเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวที่คุณเกษมบอกเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นที่พอใจแล้วหรือยังคะ
คือผมคิดว่าของถ้าถามว่าประเทศมันเป็นที่พอใจหรือยังผมคิดว่าก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ถ้าเทียบกับบริษัทอื่นๆในภูมิภาคเนี่ยประเทศในภูมิภาคเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบริษัทไทยเนี่ย
อือ ๆ ๆ
น่าจะมีความตื่นตัวมากกว่าบริษัทอื่นๆในภูมิภาค สังเกตได้จากถ้าจำนวนบริษัทที่ ของของไทยนะครับอยู่ใน ดี เจ เอส ไอ Dow Jones Sustainability Index เนี่ยก็มีมากกว่าประเทศอื่นในอาเซียนมาหลายปีติดต่อกันและเก้าปีติดต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าบริษัทไทยเนี่ยมีความตื่นตัวส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากว่า
อืม
ประเทศไทยก็อาจจะมีประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม มาตลอดนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็มี sector energy ที่เป็น sector ใหญ่บริษัทในกลุ่ม energy เนี่ยเขาก็จะ concern เรื่อง ESG ค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะยิ่งไอ้ปัจจัยที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ก็คือถ้ามันมีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
อืม
อย่างท่อน้ำมันในทะเลรั่วขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเกิดผลกระทบต่อบริษัทได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะ
อืม
พลอยทำให้ บริษัทต่างๆและมีความตื่นตัวและนอกจากนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็คือให้ความสำคัญเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเขาก็กระตุ้นผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนต่างๆให้ใส่ใจเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้บริษัทไทยเนี่ยในประเด็นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีและผมคิดว่าหลายบริษัทเนี่ย
อืม
ก็เริ่มเห็นว่าพอตัวเองมีความ มีมีโฟกัสในเรื่องของ ESG มากขึ้นเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติมากขึ้นนะครับ
อืมฮึค่ะ
ครับ คุณเกษมในฐานะที่คุณเกษมเป็นคนที่มีการวิเคราะห์หุ้นรายตัวด้วย ทีนี้ทับซ้อนกับภาพของ
อืม
ESG ซึ่งมันมาใหม่นี้เนี่ย คุณเกษมได้พบ Insight หรือว่า Value อะไรที่มีเป็นมูลค่าเพิ่มที่เข้ามาจาก ESG เนี่ยเพิ่มขึ้นในหุ้นแต่ละตัวหรือในส่วนที่คุณเกษมวิเคราะห์บ้างครับ
ครับซึ่งถ้าเราดูสังเกตจากหุ้นที่มี ESG ที่ดีกับหุ้นที่ ESG ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็เห็นจะเห็นว่า
อืม
การเหวี่ยงของราคาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหุ้นที่มีข่าวในทางลบเกี่ยวกับ
อืม
ESG ไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารใช้ข้อมูลภายในในการซื้อขายหุ้นหรือผู้ผู้บริหารถูกกล่าวหาว่า มีความเกี่ยวข้องกับการติดสินบนเจ้าพนักงานหรือบริษัทมีความเกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าราคาพวกนี้มันจะมีความหวือหวามากกว่านะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเบต้าของหุ้นเนี่ยมันจะสูงกว่าเบต้าของบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกัน พอเบต้าสูงกว่าหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้ตัว
อืม
risk premium ของบริษัทเนี่ยมากขึ้นนะครับพอ risk premium มากขึ้นหมายความว่าบริษัทตัวนั้นเนี่ยก็จะ
อืม
ถูก discount ด้วย rate ที่มันมากขึ้นเพราะฉะนั้น value ของบริษัทมันจะลดลงนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าในฐานะนักวิเคราะห์ด้วยนะคะ เราแนะนำอย่างไรให้นักลงทุนที่สนใจการลงทุนแบบ ESG เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าเวลาใส่เงินเข้าไปลงทุนก็หวังว่าอยากจะโตไปกับบริษัทแบบยั่งยืนระยะยาวเนี่ยนะคะ การลงทุนมีหลายประเภททีเดียว หุ้นรายตัวกองทุนรวมหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ หรือว่าสินทรัพย์อื่นๆ แนะนำยังไงดีคะคุณเกษมคะ
ครับอันนี้ก็ขึ้นต้องขึ้นอยู่กับนักลงทุนด้วยนะครับก็คือถ้านักลงทุนที่เขามีเวลาหน่อยเนี่ยก็อาจจะแล้วก็คิดว่าจะลงทุนในบริษัทใดระยะหนึ่งในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะเข้าไปศึกษา
อืม
จาก
อืม
เว็บไซต์ของบริษัทนะว่าเขามี sustainability report หรือเปล่าเข้าไปดูว่าบริษัทเขาทำอะไรบ้างแต่ว่าสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่อาจจะไม่ได้มีเวลาศึกษามากขนาดนั้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะเข้าไปดูจากในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ใน Set Sustainability เว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีเปิดเผยรายชื่อของหุ้นยั่งยืนว่ามีบริษัทอะไรบ้างนะครับแล้วก็ดูดูเทรนด์ว่าบริษัทเนี้ยทำมาได้ติด
อือฮึ
ที เอช เอส ไอ กี่ปีแล้วหรืออะไรต่างๆเพื่อจะดูเพื่อสร้างความมั่นใจได้ว่าเอ๊ะวันหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ฉันตื่นนอนเข้ามาเห็นข่าวว่าบริษัทไปทำอะไรผิด ซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อราคาหุ้นได้ค่อนข้างมากครับ
อืม ค่ะ
อืม นะน่าจะครบถ้วนนะนะยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณเกษมมากนะครับมาคุยกับเราเวลาเช้าขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณเกษมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทางด้านของคุณเกษมนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราคุณเกษมพันธ์รัตนมาลากรรมการและหัวหน้าฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี เอ็ม บี ประเทศไทยนะคะ จริงๆแล้วเรื่อง ESG เนี่ยยุโรปเขาถือว่าค่อนข้างล้ำหน้านะคะ กว่า สิบ ปีแล้วที่เขาใส่ใจเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ส่งผลให้ภาพรวมของความสนใจในแง่ของการลงทุนก็เกิดเพิ่มขึ้นด้วยตามด้วยฝั่งสหรัฐนะคะ ส่วนบ้านเราเองเข้ามาสนใจในระยะหลัง แต่ว่าก็ถือว่าให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือหลายคนก็ทราบแหละค่ะว่าการลงทุนก็ต้องต้องการการเติบโตแบบยั่งยืนในระยะยาวด้วย ซึ่งประเทศไทยถามว่าพอใจแล้วหรือยัง คุณเกษมบอกว่ายังไม่ถึงกับระดับพอใจนะ
อืม
แต่ถ้าเทียบกับภูมิภาคอาเซียนด้วยกันถือว่าเราตื่นตัวมากที่สุดนะคะ โดยจากตัว ดี จี เอส ไอ นะคะ Dow Jones Sustainability Index แล้วก็มีหุ้นในจำนวนที่มากที่สุดที่เข้าไปอยู่ในนั้น ซึ่ง อี เอสจี
อืม
ที่ดีก็จะทำให้ความผันผวนลดลงไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจสำหรับใครที่สนใจการลงทุนผ่าน ESG ค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ